กราบสวัสดีพี่น้องมุสลิมทุกคนอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับบ่าวเตชินพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตชินกลับมาเลือกเบิ่งดอกไม้สิเมื่อสะใภ้เมียพี่น้อง วันวาเลนไทน์พี่น้อง ดอกไม้ที่เขาเลือกไว้แล้วนะพี่น้องเอ้ย เอาสีบัวพี่น้อง ใช่เลยเจ๊ เอาดอกหนึงเลย ใส่ ตัวเลือกเลย เอาสีเลยเนาะ
อืมก็ใส่ดิมันก็มีตัวนี้ก็ได้
งามบ่
อืม
ตัวนี้แหละ <laughs> เขาให้ห้าพันบ่เออตัวนี้ก็งามตัวนี้ละมาเจ้านะโอ้เอาตัวนี้ไว้ก่อน นี่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ซื้อให้เมีย
โอ้งามงามงาม
ห้าพันนี่เหรอ
เอาก็ได้มาแล้วจังไหนพี่น้อง จะไปสะไพ่ ป้า ไปเวียงจันทน์พี่น้อง ตอนนี้อยู่ปากซองนะพี่น้องอยู่ในเมือง เพิ่นมาขายเลขพี่น้อง
การเลขหาโตได้รับได้หาโต
โดย กาลายอยู่นะ เลขเกาหลีเพิ่นมัน
เออในเกาหลีก็มีโจ้ไปแล้วจูตักมันออก
ตอนนี้เขาอยู่ปากซองพี่น้อง พาสาวผู้ไทยมาขายเลขพี่น้อง บรรยากาศอยู่ปากซอง เป็นสีมันมืดพี่น้องอากาศก็มืดมืด เมฆก็จน
ห้าพันกีบเอาซื้อแน่ใบ
พี่น้องตอนนี้เขาก็ร้อยมาถ่ายทางหลังสาวผู้ไทยพี่น้องเพิ่นผู้จักสมาลาไทยเอาเพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็ห้านมากไม้เพิ่นขาย ตอนแรงพี่น้องขายแคมทาง
เฮ้ยมาเลือกเอามันว่าว่าซื้อห้าพันดู
เออหัวเจ้าเลือกนะคะ แล้วเจ้าเลือก
ป้ามันเผาเนาะ
เอ๊ะชิน แพงแน่จุ่ม
แล้วไปชื่อโต
เฮ้ย
แล้วว่าวนั่นไอ้จุ่มแล้ว
อะไร
อันนี้นี่แหละเต็มจักลูกเรือน
พี่น้องมาวันนี้ก็สิ มาเพิ่งสาวผู้ไทยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เจ้าไทยมาขายเหล็ก
<laughs> ขายเลขพี่น้อง
มาหาเงินก่อน อย่าว่าเพื่อเกิดลูกคลอดลูกพอได้เงิน มาขายเลขเลขคือกฎหมายนะพี่น้อง เลขเกาหลีผู้ใดเอามาแต่เกาหลี
ร้อย
เปอร์เซ็นต์กันน้อยเดียว
มีแนวสิให้เด้อ
โดยมีหยังเนาะว่าแต่สินสิได้หยังเนาะมาให้
<laughs> เดาเอาก่อนอิหยังซะ
บ่ฮู้แหล้ว
พอฮู้บ่
บ่จักแล้วเพราะว่าเฮามาขายเลขเฮาก็บ่ฮู้ว่าหมู่สิเอาหยังมาให้ เอาเงินมาจักเนาะ
บ่ถูกเงินก็บ่ถูก
ได้หยังเด้เนาะ
หัวตายแล้ว
วันวาเลนไทน์พี่น้อง
จะมาจึ้งใส่หน้ากันวันวาเลนไทน์
<laughs> มันเขินแฮงก็บ่มีหยังให้พี่น้องมีดอกไม้น้อยๆนี่แหละให้เพิ่นพี่น้อง
อ้าวโอ้ อ้า
เด้อพี่น้อง
พี่น้องจะแต่งงานกันมานะสิบ สิบเอ็ดปีน้องบอกกันสิได้ดอกไม้ป้า
โอ้บ่ได้เคยให้ผู้ใดเนาะ
ว่าดอกไม้นี่ <laughs> คือดอกเจียว่าคือบ่ได้กุหลาบสด
<laughs> โอ้ย
กะยามันเก็บไว้ได้โดนเนาะพี่น้องไว้แยง
มันก็เก็บไว้โดนพี่น้อง
เฮาก็สิเอาเมื่อเบิ่งแยงอยู่นี่แหละเพราะว่ากันดอกสดแล้วมันเซียน
เออพออยู่รถต้องขายทางหน้าก็
แม่นเฮาขายเลขก็อยู่แคมทาง
เพิ่นขายเลขพี่น้อง
ว้า พี่น้องเอ้ยแต่งงานกันมาสิบเอ็ดปี
ห้าสี่ห้า
หวังก็สิได้ดอกกุหลาบดอกหนึ่ง
โอ้ยกาดอกเดียวกันแหละ ใครก็ได้หลายดอกหลายดอกหลายใจได้พุ่นน่ะดอกเดียวใจเดียว
ว้า หักเลย <laughs> ป้าเราก็บ่เคยได้จ้าเทื่อพี่น้องเอ้ยจะแม่นดีใจแฮง อุ้ยเบาเบาแต่สินซื้อดอกกุหลาบให้มื้อนี้ ก็คือสิสิบ่แพงดอกเนาะเพราะเป็นดอกเจีย
ดีใจบ่ <laughs> ว่าบ่แพงแต่มีค่าเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นมีค่าแล้วเราก็สิเก็บไว้ สิเมื่ออ้างลูกก่อนว่าพ่อนี่ให้ดอกกุหลาบ <laughs> เราบ่เคยได้จ้าเทื่อแต่งงานกันมาสิบเอ็ดปี บ่เคยได้ของขวัญจากบ่าวเตชินนั้นวันวาเลนไทน์
ว้า <laughs>
<laughs> อ่ะเป็นเครื่องนุ่งเป็นอะไรได้แต่ว่าวันวาเลนไทน์วันสำคัญสำคัญอันนี้นะบ่เคยได้ แต่วันอื่นนะเพิ่นให้อยู่พี่น้องก็บ่ได้ประมาท แต่วันนั้นวาเลนไทน์วันแห่งความฮักนี่เฮาบ่ได้เคยได้อิหยังนำเพิ่นจักเทื่อ
ว้าบ่เป็นน้อยใจพี่น้อง
บ่วันอื่นนะเพิ่นให้เนาะแต่วันวาเลนไทน์วันพิเศษเนี่ยแต่ละปีเฮาบ่เคยได้เลยแต่งงานกันมาสิบเอ็ดปี
<laughs> อ้าวเสียงคือมันมันมัน
อยู่แต่ให้แต่หน้าเนาะอยู่แต่ให้แต่หน้าแล้วเพิ่น เพิ่นก็บ่จักแนวเฮ็ดแนวนั้นดอก อันนี้เพิ่นสิเห็นนั่นวัยรุ่นเขาที่บ่เฮ็ดเพิ่นว่าโอ้มาขายอันเลขเพิ่นเขาเจ้าขายดอกไม้ว่าขายว่าวันอีหยังว่าซั่นใดบ่ได้ฮู้เรื่องอีหยังเพิ่นนะ
อ้าวคือสิดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> ได้ดอกได้ดอกไม้วันเดียว
ก็ดีใจเนาะคนบ่เคยได้เฮ้ย ก็ดีใจแหละเนาะ
แก่เด้อขายบ่เกลี้ยงเด้อ
ดีใจแฮง เฮาบ่เคยได้ <laughs> อ้าเถอะเสียเมื่ออ้างลูก ว่าพ่อหาซื้อดอกกุหลาบให้
ว่าเพื่อเมื่อนี่ลูกสิบ่รักมันบ่พี่น้องเอ้ยเพื่อกลับมาแปดโมงก็มืดเพื่อเมื่อบ้านนี่ก็ไกลเติบแล้วนี่
แม่นเพื่อเลขออก เฮาก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวหาเฮาก็หับอันงานมาพี่น้องเอ้ย หับงานมาขายเฮาก็บ่เคยขายเลขจักเทื่อ อันนั้นแหละก็เจ้ามาถามชื่อเลขชื่อเลขลาวเฮาบ่ฮู้ว่า
พอเลขในห้องก็สิออกมื้อนี้แม่นมื้อทำบิดพี่น้อง
แม่นเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เพิ่นก็เอามื้อวันแห่งความฮักเนาะ
เมื่อวันที่สิบสี่กุมภา
มันจังว่า หักขายก็ได้ขายอยู่ได้พี่น้องมานั่งในนี่กับคนก็มาซื้อ เพราะว่าเฮาก็เว้าอธิบายชูกับเจ้าฟังเนี่ยแต่ไม่คนก็บอก
เพิ่นก็บ่อยากเข้าใจบ่ได้ตะกี้เพิ่นก็บ่กล้าซื้อ
แม่นเพิ่นบ่กล้าซื้อแล้ว
เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเลขมันออกแบบใด
เพิ่นคิดว่าเป็นเลขเถื่อน อันนี้มันบ่แม่นเลขเถื่อน
และ มันออกตอนใดอีกอะ
แม่น อันนี้บ่แม่นเลขเถื่อนเป็นเลขที่ถือกฎหมาย เพิ่นบัดนี้เฮาอธิบายสู่เพิ่นฟังแล้วเพิ่นเข้าใจแล้วหัวเพิ่นก็ซื้อ บ่แพงดอกใบหนึ่งห้าพันกีบก็คือชาวบ้านนะเนาะ เฮาขายเฮาก็ได้ขาย
แม่น
หลายเติบเลยแหละ สิมองแสนกีบนี่แหละหักเปอร์เซ็นต์เฮาก็ได้น้อยเดียว
รีวิวพี่น้องเบิ่งก่อนเมืองปากซ่องไอ้บ้านปากซ่องพี่น้อง
เมืองสองคอนนี่คือเมืองสองคอน
เมืองสองขอนแขวงสะหวันนะเขต
ยามแรงๆของค่ำ
อันนี้อยู่บอนสี่แยกเลยพี่น้องเอ้ยจุดซุ้มบอนนั้นคนหลายๆนะพี่น้องเอ้ย
ทางไปปักเสตัวทางไปหงหมอ
ตัวทางไปปักเส อันนี้นั่นทางไป
หงหมอหงหมอเมือง
ท่าประสุมพี่น้องหงมอเมือง
หงหมอเมืองอันนี้
ไปต่อไปที่แม่นต่อเขตกับแดนนี่เขมราชพี่น้อง
ท่าประชุมลงทางนี้
เป็นเป็นทางนั้น นั่นแหละทางไทยเลยพี่น้อง ทางไทย
แม่น ลงท่าประชุมไปลงทาง
อันนี้นั่นแยกตัวนี้เขาบ้านละห้าน้ำบ้าน
เบา
เบาเตสินพี่น้อง
แม่น
เก้าลักเข้าไป พี่น้อง ที่รีวิวพี่น้องเบิ้งพี่น้อง รอบๆ บรรยากาศยามแรงๆพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็คล้ายเลขคือกันทางเลขลาวพี่น้อง บรรยากาศแรงๆพี่น้อง
หากตัวเป็นนั่นล่อนั่นนะ
อันนี้ต้นหนาที่เป็นธนาคารพัฒนาลาวพี่น้อง
เขายังบ่จัก
พี่น้องเพิ่นก็มีคู่แข่งใหม่คล้ายเลขแข่งอีเลยพี่น้องโต๊ะหนึ่งอีเลยพี่น้อง
มาโลดมาโลดบ่แม่น
ได้ได้ได้หมู่ขายเลข
บ่แม่นคู่แข่งยันขายบ่ทันคนเดียวมัน
เออ <laughs> ยังคล้ายบ่ทันเนาะ
เดี๋ยวบ่ทันลูกค้า
อยู่ใกล้กันกับสาวผู้ไทยเลยพี่น้องเลย
แม่น
เคียงกันเลย
สาวเสียงดังในจักหน่อยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อคันเสียงเพลงชอดเข้ากับเพราะว่า อ่ะ ป้าโถ อยู่ในแคมทาง บรรยากาศยามแรงๆนี่ป้าอยากคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องอยากมีลมนะจักหน่อย นี่อยู่ อยู่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้ อยู่เมืองสองคอนให้เลยตลาดปากซอง นี่นะรถก็สิหลายๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อยากมีเสียงเพลงนะได้บอลเขาขาย ในบอลแต่สินเพิ่นก็นั่งอยู่ นี่คือตลาด ตลาดปากซอง ไม่ค่าเพิ่นก็เมื่อเบิดเลยแหละ มันค่ำเลยเนาะ แล้วเฮาก็อยู่ขายหวย จักหน่อยเฮาก็สิกลับเข้าเมืองแล้วพี่น้องเอ้ย โห กับข้าวเมือและคำเลยเฮาก็บ่อันอยู่แหละ เพราะว่าเฮามานั่งขายหวยขายอยู่เฮือนน่ะสามมื้อได้เงินสิบพันกีบบ่แม่นหยังเด้สิบพันน่ะเงินขาย แต่เงินเปอร์เซ็นต์นั้น <laughs> ได้น้อยเดียว อันนี้มานั่งขายอยู่นี่ พอได้ขายอยู่พี่น้องเพอเปอร์เซ็นต์เฮาน้อยเดียวแสนแสนกีบเพิ่นให้เปอร์เซ็นต์เฮาหกพันกีบเนาะขายแสนหนึ่งได้หกพันกีบเฮาบ่มีแนวเฮ็ดแนวหาเฮาก็รับงานมาขายก็สิอยู่ล่ะยันว่าพอได้ค่าขนมลูกสาวลูกสายพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องมาฮอดนี่เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเตชินแหน่เด้อพี่น้องสบายดี